ครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับหนุ่มคลิปบันเทิงครับวันนี้มาโผล่ในช่วงเวลากลางคืนนะครับก็เป็นภารกิจพิเศษนะครับซึ่งวันนี้ก็จะ พาทุกท่านมาชม เขาเรียกว่า Night Course นะครับในกลุ่มของลูกค้าที่ใช้ Honda Monkey นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่ศูนย์ฝึก ขับขี่ปลอดภัย Bangkok Park นะครับวันนี้ซึ่งท้องฟ้าก็เอื้ออำนวยกำลังมานะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในนะครับว่า หลักสูตรการขับขี่หลักสูตร Night Course ของศูนย์ฝึก Honda Safety Thailand Bangkok Park นะครับในวันนี้เนี่ย บรรยากาศมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามและรับชมกันพร้อมกันนะครับ ไปกันครับ ครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นการอธิบายในเรื่องของ
ไหลมาคืออะไรโน่นปล่อยคันเร่งเบรกจากตรงนู้นเลย
การเข้าสู่ การฝึกคอร์สเบรกใน
นะครับ
Night Course นะครับ
กระตึ๊บกระตึ๊บกระตึ๊บ
โดยอาจารย์อ้วนมักขี ครับ
ไม่ใช่ยกคันเร่งเบรกจากตรงนู้นมาใช่ไหมฮะ
โดย ผู้บรรยาย
แล้วไหลกระตึ๊บกระตึ๊บกระตึ๊บมามาหยุดตรงแนวพยางเป๊ะพอดีไม่ขาดไม่เกินสักมิลเลย
นะครับ ก็ครูแซวนะครับ
นะครับ
อันนี้ขั้นตอนก็จะเป็นในเรื่องของการอธิบายเรื่องของการใช้เบรกอย่างถูกต้อง
ไม่ได้หรอกนะครับเพราะเรายังไม่รู้ว่า เบรกตรงไหน
เบรก
นะครับสองสามรอบต้นนะครับกว่าเรา
หน้าและเบรกหลัง
กว่าเราจะรู้สองสามรอบต้น
รวมกันสามเบรกให้อย่างแม่นยำ
ปรับคันเร่งเบรกมาไกลเลย ไหล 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 ไม่ขาดไม่เกินสักมิล นั่นแสดงว่าอย่างนี้มันมันฉุกเฉินไหม ไม่ฉุกเฉินเลยนะครับอ่ะอีกขั้นหนึ่งทีนี้ ยกคันเร่งเร็วไปหรือไม่ใช่ เบรกเนี่ยนะครับช้าจนเกินไป นะครับจนทะลุไปชนโครมเลยอย่างเงี้ย
นักเรียนที่เข้ามาเรียนก็เป็นสมาชิกคลับ คลับเฮาส์นะครับก็จะมีมังกี้ มี ซี ที นะครับมี คลับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับนะฮะ นะครับ
มานะครับใครพร้อมออกมาสลับกันมาครับ มาเลยครับมาเลย สลับกันมาครับค่อยๆครับค่อยๆรักษาระยะห่างครับอย่าจิตจันกันไป
ก็จะเป็นในเรื่องของมาฝึก หลักสูตร Basic Course Night Course นะครับ Monkey แล้วก็ แด็ก นะครับแล้วก็มี ซี ที แล้วก็ มีคลับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ นักเรียนนะครับแล้วก็ได้เข้ามาในเรื่องของ คอร์ส Night Course นี่คือถือว่าเป็นคอร์สขับขี่ช่วงกลางคืนนะครับ หนึ่งนะครับไม่ร้อนนะฮะสอง หลังจากที่เลิกงานก็จะได้มีเวลามาเรียนนะครับ ไม่อ่าเอาง่ายๆคือหลังช่วงเลิกงานนะครับ สมาชิกก็ได้สมัครเข้ามาเรียนกันนะครับโดย หลากหลาย มาจากหลายที่นะครับรวมตัวกันก็ เป็นกลุ่มก็เข้ามาเรียนกันนะครับเป็น Night Course นะครับ สำหรับหลักสูตร Night Course นี้ก็สามารถท่านใดที่ มีรถจักรยานยนต์ Honda ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์หรือเป็น รถรุ่น เล็กนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อเรียน ในเรื่องของหลักสูตรนี้ได้นะครับ Honda Safety Thailand Bangkok Park ก็คือศูนย์กรุงเทพนะครับครับอันนี้ก็จะเป็นสถานีเบรกนะครับการฝึกการใช้เบรกนะครับ ก็มีหลากหลายนะฮะมี ซี ที นะครับมี Monkey นะครับมีอ่า แด็กแล้วก็จะมี ครับ ซุปอ่า Super Cub ด้วยครับ
ช่องไหนพร้อมออกได้เลยนะครับ
ก็หมายถึงว่าคอร์สนี้สถานีนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของ ฝึกการใช้เบรกนะครับด้วยความเร็วนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมนะฮะโดยใช้เกียร์หนึ่ง สอง สามและเบรกตรงที่ ตัวกรวยยางสีเหลืองที่กำหนดไว้ให้นะครับระยะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะมี เจ้าหน้าที่ครูฝึกนะครับคอยแนะนำให้อยู่ปลายทางนะครับ สถานีนี้ก็คือเน้นในเรื่องของการฝึกการใช้เบรกหน้าและเบรกหลังแม่นยำนะครับเบรกไม่ให้มีการล็อกของล้อนะครับ ก็สำหรับคอร์สนี้นะครับก็จะเน้นให้นักเรียนเนี่ยฝึกในเรื่องของการควบคุม การใช้เบรกหน้าและหลัง อย่างถูกต้องนะครับโดย ลำดับเกียร์ก็คือ เกียร์หนึ่งออกตัวนะครับเกียร์สองเกียร์สามและเบรกนะครับ ซึ่ง จะสามารถให้นัก ผู้เข้าฝึกอบรมนะครับ มีเทคนิคในเรื่องของการใช้เบรกอย่างถูกต้องนะครับ
ตัดเข้ามาเลยมันทางโน้นมันดังเนาะ ช่องไหนว่างแล้วออกนะครับ
ก็วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของผู้เข้ามาเรียนก็จะเป็น ซี ที แล้วก็มี Monkey แล้วก็มี Drag นะครับแล้วก็มี ขับนะครับก็มาเรียนในวันนี้เป็น Night Course นะครับ
ช่องไหนว่างเช็คความปลอดภัยแล้วก็ออกรถได้เลยนะครับ อ่านะครับ
ข้อดีของฝึกกลางคืนก็คือจะไม่ร้อนนะครับนะฮะ หลังจากเลิกงานแล้วก็เข้ามามาเรียนคอร์สนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นบิ๊กไบค์หรือรถเล็กนะครับสามารถรวมกลุ่มกันแล้วก็สมัครเข้ามาเรียนได้หรือติดต่อสอบถามทางศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda Safety Thailand กรุงเทพหรือ Honda Safety Thailand กรุงเทพนะครับก็คือจุดนี้นะครับ ตรงรามคำแหงนะครับ นะฮะ
ช่องไหนพร้อม
นะครับนะครับก็จะมี ซี ที นี่เป็นแบ็คนะฮะแบ็ค เรียน ก็สำหรับท่านใดสนใจที่จะเข้ามาเรียนคอร์สนี้ก็สามารถ ติดต่อสอบถาม มาทางศูนย์ฝึก Honda Safety Thailand Bangkok Park ได้เลยนะครับ หรือผ่าน dealer นะฮะที่เป็นครับ Honda Monkey นะครับ สวยมากเลย พิเศษซึ่ง ทางศูนย์ฝึกเนี่ยหนึ่งเดือนจะมีหนึ่งครั้งนะครับสำหรับบุคคลท่านใดที่ใช้รถจักรยานยนต์ Honda หรือคิดอยากจะเรียนเป็นหลักสูตรในคอร์สนะครับก็สามารถประสานเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Honda Safety Thailand Bangkok Park ได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับสามารถมาเช่ารถในสนามได้นะครับ นะฮะ เป็นหลักสูตร Basic Night Course นะครับนะฮะ สนุกครับสนุกผมบอกได้เลยว่าสนุก และคุณจะได้ประสบการณ์ที่ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ได้เรียนรู้กับสถานการณ์จริงในเรื่องของการขับขี่ในช่วงกลางคืนด้วยนะครับนะฮะ ครับสำหรับสถานีต่อไปก็เป็น ฝึกในเรื่องของ หลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับหรือว่าไฟลอนซาลาลอมนั่นเอง โดย นี่เลย ครูอ้วนเรานะครับแล้วก็ครูเจ แล้วก็
อันนี้ อันนี้มังกี้
มังกี้เนาะ
อันนี้พิกกี้
<laughs> อันนี้พิงกี้
พิกกี้ พิกกี้กับ
แล้วก็นี่เลยครับ ซี ที คู่ปราบเรา นะครับโดยบรรยายโดย ครูแซวนะครับ
Okay.
ในเรื่องคอร์สซาลาลอมหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ
ควบคุมคันเร่งให้ได้เร่งเยอะจนเกินไปปุ๊บมันจะหัก
โชคดีนะครับครูอ้วนวันนี้เราไม่เจอฝนเนาะ นะครูเจเนาะไม่เจอฝนนะถือว่าดีนะ แต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อหัวช่วงหัววันประมาณทุ่มหนึ่งนี่ฟ้าคำรามเลย
Okay.
<laughs> อ่าได้ครูอ้วนปักตะไคร้ให้
ห้ามล้อ ไม่แนะนำนะต้องเบรกนะครับเพราะว่าการเลี้ยว
<laughs> ตอนนี้ก็จะเข้าสู่
บวกกับการใช้เบรกขณะรถเรียน
การที่จะลงไปฝึกนะครับก็ต้องมีการอธิบายก่อน
แต่ถ้ามันจะเป็น
มาดูการสาธิตกันนะครับ ครูปราบ ก็เข้าไปยังเส้นทางนะครับ ตามที่ครูฝึกได้วางไว้ให้นะครับ ในคอร์สนี่ขี่สนุกนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ร้อนนะฮะ ช่วงหาช่วงว่างเวลาเลิกงานนะครับก็มาสามารถที่เข้ามาเรียนได้ บิ๊กไบค์หรือรถเล็กนะครับแต่ท่อเน้นนะครับท่อต้องไม่ดังนะครับท่อต้องไม่ดัง ท่อต้องเป็น standard นะครับ ก็ขี่เข้าไปตามเส้นทางที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับ โชคดีครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ
โอเคนะนะสำหรับสองสถานีนี้ ตรงนี้ใช้เกียร์สองนะออกตัวเกียร์หนึ่งเกียร์สองอัดขึ้นไป นะครับใช้เกียร์สอง
ครับเข้าสู่การฝึกก็หลักสูตร Night Course นะครับเหมาะที่สุดนะครับสำหรับท่านใดที่หาเวลาช่วงว่างช่วงเลิกงานนะครับช่วงเย็นนะฮะก็สามารถ มาติดต่อสอบถามรายละเอียดในเรื่องของการฝึก Night Course ได้นะครับซึ่งหนึ่งเดือนก็จะมีหนึ่งครั้งนะครับ นะหลักสูตรก็จะเป็นในเรื่องของหลักสูตร basic นะครับ ตามตาม ตามมาตรฐานนะครับของ คอร์สเรียนนะครับ เหมือนกับช่วงกลางวันแต่ว่าตัวนี้จะได้เปรียบในเรื่องของ กลางคืนจะไม่ร้อนนะครับ เราก็จะได้มีการปรับตัวในเรื่องของขับกลางคืนจริงนะครับนะฮะ
ตามเส้นทางนะครับกลวยยางชี้ไปทางไหนไปตามตรงไปครับตรงไป นะครับพยายามอย่าหลงเส้นทางนะครับ
หลักสูตรนี้นะครับถือว่า เยี่ยมเลยนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Honda Safety Thailand Bangkok Park มีหลากหลายในเรื่องของคอร์สการเรียนนะครับ Night Course
ตามเส้นทางนะครับตามเส้นทางพยายามอย่าหลงเส้นทางนะครับ รักษาระยะห่างกันด้วยนะครับรักษาระยะห่างกันด้วยนะ ไม่ไม่ขับจี้กันเกินไปนะครับไม่ขับชิดกันเกินไป รักษาระยะห่างกันด้วยตามเส้นทางครับเหมือนเดิมครับตามเส้นทาง ปรับในเรื่องท่าทางนะครับปรับในเรื่องของท่าทางนะฮะ ทางตรงทางตรงแล้วเดินคันเร่งมาครับทางตรงแล้วเดินคันเร่งไป
เอาตัวเล็ก
เดินคันเร่งไป ช่องไหนว่างแล้วออกได้เลยซิปคอสเบรกเหมือนเดิมครับที่เหลือตามเส้นทางแล้วก็เข้าสลาลอมปกตินะครับ
มากๆ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Honda Monkey Honda Jack โอเคครับนี่กี่รอบแล้วครับพี่
เพิ่งมารอบแรกครับ
เพิ่งมารอบแรกได้เปรียบว่ากลางคืนเนี่ยมันจะไม่ร้อนเนาะโอเคครับขอให้มีการฝึกอย่างสนุกครับเชิญครับ
ซี พี
เปิดประสบการณ์จริงในการขับขี่ช่วงเวลากลางคืนนะครับ Night Course ไม่มีที่ไหนมีที่ศูนย์ฝึก Honda Safety Thailand เท่านั้น Night Course เปิดประสบการณ์ใหม่ของ ชาว biker สองล้อ ผู้ที่ชื่นชอบในการขี่รถอย่างมีความสุขและมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง นะครับ ติดต่อเข้ามาเรียนได้เลยนะครับ ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda Safety Thailand ถามอันนี้มาเรียนกี่รอบแล้วครับ
มาเรียนครั้งแรก
ครั้งแรกนะฮะโอ้โหกลางวันกับกลางคืนคนละอย่างเลยนะกลางคืนจะขี่สนุกนะฮะไม่ร้อนด้วยเนาะ <laughs> อยากให้มีครั้งต่อไปนะครับอย่าลืมนะเอาเชิญครับเชิญเลย Honda ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปแล้วครับ ถามนะครับอันนี้มาเรียนรอบที่เท่าไหร่นะครับ
รอบแรกครับผม
รอบแรกเนาะครับก็เป็น night course เลยผมว่า อ่ามีความคิดเห็นยังไงว่าถ้าเรียนกลางคืนกับกลางวันเนี่ยมีข้อแตกต่างอะไรไหมฮะ
ก็นะครับ
ประสบการณ์ครั้งแรก
ประสบการณ์ครั้งแรกก็ โอเคนะครับ มัน หนึ่งกลางคืนเราไม่ร้อนไม่ต้องโดนแดด
อ่า
อ่าโอเค ก็มีความแสงไฟก็ใช้ได้นะฮะ
สว่างพอนะฮะสว่างพอ
สามารถมองเห็นสว่างพอครับ
นะครับ
สามารถมองเห็น ทางได้แล้วก็อีกอย่าง
ครับไม่ร้อน
ก็เป็นการฝึกทักษะในการใช้สายตาได้ดีขึ้น
ครับ
ครับ
อืมเยี่ยมเลยประสบการณ์จริงเลยนะป๋านะ
โอเคเลยครับ
อ่าโอเคครับอยากให้มาเรียนบ่อยๆนะป๋านะ
ครับขอบคุณมากครับผม
โอเคเยี่ยมเลยครับผมโอเคเป็น night course นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ามาเรียนนะครับก็ติดต่อหรือ
คงจะเบรก แล้วฮะ
inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ Honda Fanpage Honda Safety Thailand Bangkok Park หรือคอร์สหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันสำหรับคลิปนี้นะขอตัวไว้เท่านี้คลิปหน้าเดี๋ยวฝาก ติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทาง YouTube และ แฟนเพจ Facebook หนุ่มคลิปบันเทิงให้ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันครับคลิปหน้า อี พี หน้าเดี๋ยวไปดูกัน